สวัสดีครับนักเรียนหลักสูตรคชรนทุกท่านนะครับ เอ่อเวลาเข้ามาเรียนหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยสงสัยว่าหลักสูตรนี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือควรจะต้องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ในส่วนของคลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาสรุป ในภาพกว้างๆนะครับว่าตลอดหลักสูตรเนี่ย จะต้องเจอหรือจะต้องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง นะครับเริ่มแรกสุดเลยเนี่ยสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้นะครับเมื่อเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้วเนี่ย ก็คือประวัติของการใช้อาวุธชนิดต่างๆนะครับมันมายังไงมีที่มาจากไหน คำนิยามนะครับหรือความหมายของคำสำคัญสำคัญต่างๆคืออะไรบ้างนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่ควรรู้และจดจำให้ได้ก่อน นะครับเมื่อเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับนิยามแล้วเนี่ยมันก็เสมือนกับว่า ครูอาจารย์และนักเรียนณขณะนี้เนี่ยเราคุยด้วยภาษาเดียวกันแล้ว นะครับเมื่อทุกคนคุยด้วยภาษาเดียวกันแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปนะครับที่ทุกท่านจะต้องเรียนก็คือว่าแล้วไอ้อาวุธคชรนเนี่ย มันแบ่งประเภทเป็นอะไรได้บ้าง นะครับแน่นอนเลยว่าถ้าแบ่งตามชื่อหลักสูตรเนี่ยมันก็จะได้อยู่สี่ชนิดใช่ไหมครับอาวุธเคมีคอควาย อาวุธชีวะชอช้างอาวุธรังสีรอเรือและอาวุธนิวเคลียร์นอหนู แต่อาวุธแต่ละตัวนี่แหละครับมันแบ่งย่อยลงไปยังไงได้อีกบ้าง ครับ เมื่อรู้จักเกี่ยวกับการแบ่งประเภทของอาวุธแล้วนะครับต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือแล้วไอ้อาวุธแต่ละชนิดแต่ละประเภทที่เราแบ่งกันไปเนี่ย มันมีการทำอันตรายยังไงได้บ้าง นะครับถ้าโดนเข้าไปมีอาการยังไงได้บ้าง และต่อไปนะครับ การที่จะนำอาวุธพวกนี้มาใช้เนี่ยเขามีแนวโน้มจะใช้ในลักษณะไหน และเมื่อเรารู้จักเกี่ยวกับบรรดาอาวุธพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับว่าแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับมันทำอันตรายร่างกายเรายังไงมีการใช้งานแบบไหนเนี่ย เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของมาตรการป้องกัน นะครับว่าจะทำยังไงให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับในสภาวะคชรนแบบนี้ และต่อไปนะครับในการที่เราจะเอาชีวิตรอดได้เนี่ยลำพังแค่ สิ่งอุปกรณ์ที่ใช้กันอยู่ปกติทั่วไปเนี่ยไม่เพียงพอ มันจะต้องมีสิ่งอุปกรณ์เฉพาะนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสปสายวสนี่แหละแต่จะมีบางส่วนนะครับที่ ไปจัดอยู่ในสปสายแพทย์หรือสายสื่อสาร ซึ่งตรงไหนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเมื่อเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยท่านก็ได้รับการเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึกสอนการใช้สปเหล่านั้น ต่อไปนะครับเมื่อมีการเกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นนะครับ ท่านเมื่อจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าท่านสามารถปฏิบัติงานเป็นทหารวิทยาศาสตร์ได้ นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเวลาเกิดเหตุการณ์ทางด้านคชนก็คือ การรายงานนะครับตอนนี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้น มีที่ไหนได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงนะครับการส่งข่าวการรายงานเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของคชรน และสุดท้ายนะครับเมื่อเรียนทุกสิ่งอย่างมาจนหมดแล้วเนี่ย เราจะมาดูกันว่าในชุดปฏิบัติการวิทยาศาสตร์หนึ่งชุดเนี่ย จะทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ครับทีนี้ลองมาขยายความนะครับการเรียนแต่ละหัวข้อเนี่ย เริ่มจากในเรื่องของการแบ่งประเภทนะครับอันนี้ผมสมมุติว่าใช้จากในส่วนของ สงครามเคมีนะครับอาวุธเคมี ตัวอย่างของการแบ่งประเภทอาวุธเคมีเนี่ยแบ่งกว้างๆเลยก็จะแยกออกไปต่อเป็นสามประเภทนะครับมีสารสังหารสารทำให้ไร้สมรรถภาพและสารทำลายพืช หลังจากนี้ในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีการแบ่งย่อยลงไปอีก นะครับอันนี้คือเริ่มต้นนะครับเรื่องของการแบ่งประเภทอาวุธอีกสามชนิดเองเนี่ยนะครับชีวะรังสีนิวเคลียร์เขาก็มีหลักการแบ่งของเขานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อน ในส่วนของการทำอันตรายนะครับอันนี้ก็คือช่องทางที่สารนั้นเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายเรานะครับมันเข้าทางช่องทางไหนได้บ้าง เมื่อเข้าไปแล้วนะครับหรือสัมผัสกับร่างกายเราไปแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดอันตรายอย่างไร ครับและสุดท้ายนะครับถ้าเราโดนเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับอันตรายที่เกิดขึ้นยังไง จะปฐมพยาบาลอย่างไรจะทำอันตรายทำลายล้างพิษอย่างไร ในส่วนของการใช้อาวุธนะครับท่านจะต้องมาเรียนรู้ว่าอาวุธแต่ละตัวเนี่ยเช่นอาวุธเคมีมียุทธปัจจัยที่เหมาะสมในการนำมาใช้เนี่ยอะไรบ้าง นะครับเช่นยุทธปัจจัยชนิดระเบิดเผาไหม้นะครับเป็นต้น สองนะครับทีนี้ถ้าเกิดมามองดูในเรื่องของเป้าหมาย นะครับเป้าหมาย จะทำให้อากาศเปื้อนพิษหรือพื้นดินเปื้อนพิษ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน นะครับอย่างเช่นการทำให้อากาศเปื้อนพิษเนี่ยคือต้องการให้ ตายในเวลารวดเร็วนะครับส่วนการทำให้พื้นดินเปื้อนพิษเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นว่าจะต้องตายนะครับแต่ว่าจะเป็นการขัดขวางการใช้พื้นที่หรือ ยุทโธปกรณ์นะครับที่เปื้อนพิษ ทำให้ต้องเสียเวลามาทำลายล้างพิษอีก และข้อที่สามนะครับ อาวุธคชนเนี่ย สภาพลมฟ้าอากาศมีผลค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้กันว่าปัจจัยของลมฟ้าอากาศตัวไหนนะครับที่มันส่งผลต่อการใช้งานของอาวุธคชรน ในบางสภาวะอากาศเนี่ยนะครับเราอาจจะปฏิบัติงานยากกว่าปกตินะครับส่วนบางสภาวะอากาศเราจะบอกว่า ถ้ามีการโจมตีเกิดขึ้นในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาเรียนรู้กัน ส่วนต่อไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการที่ว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนที่เนี่ยนะครับท่านจะสามารถเอาชีวิตรอดในภาวะคชรนได้หรือไม่ นะครับก็ต้องสามารถปฏิบัติตามมาตรการป้องกันทั้งสามข้อนี้ได้ นะครับอันนี้หัวใจหลักนะครับเรียนแล้วทุกท่านจะต้องจดจำให้ได้นะครับหลีกเลี่ยงป้องกันทำลายล้างพิษ ซึ่งแต่ละมาตรการป้องกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดของมันย่อยลงไปอีก ครับต่อไปนะครับการใช้สปที่เกี่ยวข้อง นะอันนี้ผมแบ่งออกเป็นห้าอย่างใหญ่ๆนะครับจริงๆก็ การแบ่งเนี่ยมันไม่ได้แบ่งออกมาแบบนี้หรอกนะครับมันจะแบ่งเป็นยุทธภัณฑ์ป้องกันตนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะค่อยไปแยกย่อยออกไปเป็นห้าชนิดอีกครั้งนึง แต่นี่ในภาพรวมนะครับที่ท่านจะได้หยิบจับ อุปกรณ์พวกนี้บ่อยๆนะครับผมก็เลยแยกออกมาให้เห็น นะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งชุดเสื้อผ้าป้องกันนะครับหน้ากากป้องกัน สวมยังไงให้ถูกสวมยังไงให้ไวพอที่จะเอาชีวิตรอดได้ ครับ เครื่องตรวจหาเครื่องตรวจจับนะครับทั้งเคมีทั้งรังสีใช้งานอย่างไร ตรงนี้มีความสำคัญสูงนะครับเพราะว่า สารทางคชรนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติของเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องมือมาช่วยเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว ครับอย่างที่สามนะครับป้ายเตือนภัย หน้าตามันเป็นยังไงนะครับรายละเอียดบนป้ายระบุไว้แต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ซึ่งป้ายเตือนภัยคชนเองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจาก ป้ายเตือนภัยอื่นๆ ครับ อย่างที่สี่นะครับในกรณีนี้เนี่ยตัวที่สี่และห้านะครับยาต้านพิษสารประสาทกับชุดทำลายล้างพิษส่วนบุคคลเนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติเมื่อเราโดนโจมตีเข้าไปแล้ว นะครับ โดนเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ได้ นะครับยาต้านพิษสารประสาทอันนี้ตามชื่อเลยครับใช้สำหรับต้านพิษเฉพาะสารประสาทเท่านั้น แต่ว่าสารประสาทเนี่ยเป็นอาวุธเคมีที่รุนแรงที่สุดแล้วนะครับเขาก็เลยมีการผลิตยาต้านพิษโดยเฉพาะ ส่วนในกรณีที่โดนสารอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีลักษณะที่เป็นหยดเหลวแบบนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องคว้ามันเป็นสิ่งแรกนะครับก็คือชุดทำลายล้างพิษส่วนบุคคล ต่อไปนะครับในเรื่องของการรายงานคชรน นะครับตรงนี้มันอาจจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งในชุดปฏิบัติการนะครับและสองศูนย์คชรน ซึ่งในสองส่วนใหญ่ๆนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำนะครับเพื่อมาเรียนกันมันก็จะเริ่มตั้งแต่รายงานฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่ห้า นะครับโดยในส่วนของชุดปฏิบัติการเนี่ยท่านจะต้องทำการรายงานคชรนฉบับที่หนึ่งและสี่เนี่ยเป็น ส่วนศูนย์คชรนนะครับท่านจะต้องทำการรายงานฉบับที่สอง สามและห้าเนี่ยเป็น ทีนี้ผมแยกสอง สาม ห้าเนี่ยออกจากกันเลยเพราะว่าการที่จะทำรายงานทั้งสามฉบับนี้เนี่ยรายละเอียดมันต่างกันค่อนข้างมาก นะครับการเรียนในแต่ละฉบับเนี่ยมันแทบจะเป็นหนึ่งบทของมันได้เลย นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับรายงานฉบับที่หกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ทำรายงานฉบับนี้นะครับยกเว้นว่าจะมีหน่วยที่เขาร้องขอ และคนที่จะทำได้ก็คือตั้งแต่ระดับกองพันขึ้นไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ตอนมาเรียนในหลักสูตรเนี่ยรายงานฉบับที่หกเราอาจจะแค่ให้รู้จักคร่าวๆนะครับเราจะมาเน้นที่ หนึ่งถึงห้า ด้านบน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับเมื่อท่านเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างมาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องมาฝึกทำงานร่วมกัน นะครับเพราะว่าการทำงานเป็นชุดปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับในภาวะคชรนเนี่ยท่านไปคนเดียวท่านไม่รอด นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องไปเป็นคู่บัดดี้หรือถ้าเป็นชุดได้ก็จะดี ในส่วนของการทำงานเป็นชุดเนี่ยอันนี้ผมแยกหลักๆให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนลูกศรสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็นหน้าที่ของศูนย์คชรน ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นหลักสูตรในทหารเนี่ยเราจะเน้นในสองหัวข้อนี้ค่อนข้างมาก นะครับส่วนหลักสูตรของนายสิบนะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่ไปปฏิบัติในพื้นที่เลยเนี่ยนะครับก็จะเน้นอยู่สามเรื่องนะครับการปฏิบัติณที่ตั้ง ซึ่งตรงนี้ก็มักจะหมายถึงการทำตามมาตรการป้องกันคชนก่อนจะเกิดการโจมตี นะครับสองการลาดตระเวน ก็เพื่อหาข่าวเพิ่มเติมนะครับและสุดท้ายสรุปเป็นรายงานฉบับที่สี่เนี่ยส่งไปยังศูนย์ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ทางชุดจะต้องทำให้ได้นะครับชุดปฏิบัติการ ก็คือการจัดตั้งสถานีทำลายล้างพิษขั้นสมบูรณ์ ตรงนี้จะต่างจากชุดทำลายล้างพิษส่วนบุคคลนะครับส่วนบุคคลเนี่ยมันใช้ในกรณีฉุกเฉินเร่งด่วน แล้วก็ปริมาณที่มีมาให้เราเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัด นะครับซึ่งต่างจากการจัดตั้งสถานีทำลายล้างพิษซึ่งจะสามารถทำลายล้างพิษให้ กำลังพลเนี่ยได้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็สามารถทำลายล้างพิษได้ทั้งตัว โดยภาพรวมนะครับในหลักสูตรของเราก็จะประมาณนี้ นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะ เห็นภาพรวมนะครับแล้วก็ไล่เรียงไปตามลำดับความสำคัญนะครับของแต่ละหัวข้อ ซึ่งแน่นอนครับในช่วงต้นของการเรียน e-learning นี้เนี่ย สิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้นะครับก็คือมีชั่วโมงของการปฐมนิเทศไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการกล่าวนำคชรน กล่าวนำวิชาสงครามเคมีสงครามชีวะสงครามรังสีนิวเคลียร์ ยุทโธปกรณ์สายวิทยาศาสตร์นะครับอันนั้นคือส่วนที่เป็นประวัติกับคำนิยามเบื้องต้น เมื่อท่านเริ่มเรียนในส่วนของ e-learning นะครับมันก็จะเข้าสู่การแบ่งประเภทการทำอันตรายการใช้อาวุธนะครับรวมไปถึง มาตรการป้องกัน นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจกับท่องจำก่อน หลังจากนั้นนะครับเมื่อมาเรียนภาคปกติที่โรงเรียนแล้วเนี่ย เราก็ยังคงใช้มาตรการป้องกันอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นส่วนของการปฏิบัติตามที่เราท่องกันมานั่นแหละ นะครับเราก็จะมาถึงในเรื่องของการใช้สปการรายงานและการทำงานเป็นชุด ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะ เรียนรู้กันอย่างสนุกนะครับและมี ความสุขในการเรียนจบออกไปอย่างมีคุณภาพทุกท่านครับขอบคุณครับ